สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เล่นรีวิวของเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับนะคะ ไปทดสอบน้องของเรานะคะว่าเก่ง เรื่องสัตว์ไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปมั่วๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้น้องอันนั้นเองนะคะ ค่ะเราจะสลับเองนะคะ แล้วก็ โอ้โห สลับมั่วๆนะคะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้
นี่นะคะ
มันถ่ายให้
นี่นะคะทุกคน จับจับจับ นี่นะคะ เราจะสลับมั่วๆนะ เดี๋ยวเราไปกันเลย น้องพี่มีเกมให้เล่น
อะไร
ให้ทายนะว่าสัตว์ตัวไหนมันใช่ตัวไหนหรือ ไหน เดี๋ยวแป๊บนึง เสร็จแล้วยังคะ
แล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอดูนะ จับตัวสับไปกันค่ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบ โอเค แมว ถูก ต่อไป ลิงกินถ้วย กระต่ายกินแครอท น้องหมา น้องหมากินกระดูก ถูกต้องนะคะ ไปสะพายน้องกันนะคะ ที่น้องถูกต้องนะคะ นี่นะคะ ของสะพายนะคะ มะขามนะคะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ น้องชอบกินมะขามค่ะ ไอหลิงหลับตาสิหิวแล้วยัง มีอะไรสะพ้ายเอามือมา
แล้ว
ทำยังไง บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยไอหลิง บ๊ายบาย ปิดกล้องหน่อย